เฮ้ยเฮียอะไรทำไมเสียงมันซ้ำซ้อนอย่างนั้นตะลึง Now is following โอ้โหไม่ใช่นะฮะ คนมาติดตามนะกูไปด่าแล้วทำเฮียแล้วไอ้สัส
<laughs> ก็บอกให้ขอบคุณเก้า
Thank you thank you ขอบคุณมากครับผม
มาลุย
เอา เฮีย cursor เมาส์หาย
จอดมึงนี่นะ
What the เฮ้ยมึงอย่าเกี้ยวกาดดิซิริ
เฮ้ยเอาดิเอาดิสิริ เอา แล้วทำไมกูเข้าเมาส์เขา
เกิดอะไรขึ้น
เข้าเมาส์ไม่ได้วะ
ฮะ
เข้าเมาส์ไม่ได้อะ
cursor เมาส์หายเหมือนกันเหรอ
เออ
เอ้า
เหรอ
หรือโปรแกรมแม่งมา bug เอาตอนนี้วะ
ไปตายสกาวาเลตี้ กาสองกระบอก หมวกสองหนึ่งอัน เจอคนเหรอเพื่อน
เฮ้ย ปืนเทพ เอฟ เค สิบสอง
เจอคนหนึ่งคน โหดร้าย
แชร์ให้แล้วครับ แชร์ลงกลุ่มคนตาบอด
ใครวะ
<laughs>
แชร์ลงกลุ่มคนตาบอด จะแชร์หาเพื่อน airdrop เพื่อน ที ดับเบิลยู เฮ้ยออนเซน ใครยิงมึงยิงปะ จอนวุ้ย
จริงเอง
มีออนเซนด้วยวะ
หน้าลง จอม
เฮ้ย ไอ้ที่มีถอนหายใจด้วย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเพื่อน มันมีแบบถอนหายใจโล่งๆด้วย
จำชื่อเขาไว้ผักชีโมบิเล่
คือคือคือใคร
เฮ้ยเจอตน เจ็บ
ทิศทิศทิศ
เอส ดับเบิลยู
เอ ดับเบิลยู
บ้านข้างหน้าเลยมาร์ค
บ้านเล็กอะนะ
ใหญ่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ มาละ
<coughs> บ้านใหญ่อะบ้านหลังคือลือนะ
เห็นแล้วแล้ว
หายไปได้แล้ว
สองหลังนี่ใช่ไหม
ไม่รู้ ศึกแย่งชิง airdrop กำลังเกิดขึ้นที่บ้านฟาร์มเฮ้ย โอ้โหเหี้ย ตัวหนึ่งชั้นบนชั้นบนชั้นบนตัวหนึ่ง ดาดฟ้า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนตอดสองตัวสองตัว เอาอะไรไปรอดวะเนี่ย
เว้ย
เอาอะไรไปรอดวะเนี่ย ในบ้านอะ ทีม
ในบ้านเนี่ยเหรอ
ทุกทิศทุกทิศตอนนี้คือแบบโดนโดนลุมโซมอะไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ ในบ้านก็มีนะ เตรียมตัวดักพรุนอะ เอา
โอ้ย มึงเป็นใครดิอ่ะ ไม่ตายเหรอไอเวน ฮะไอคลิปทุเรศเกินไป
คนไม่ปล่อยปล่อยกินอะไรเยอะใช้ไม่ได้
มาดิเวนมาดิ
เอ้ยเอ้ย บับครับ เอ้ย ตีไม่มาหรอกมันอยู่กันสองตัว ไม่มาก็ผีแล้ว เออ <laughs> ควาย เจ็บไหมอย่างควาย
โอ้โหรอดได้ไง
ตายเลยตัวเนี้ยตายเลย เอาทำไมเลือด
มีอีกตัว
เลือดบักอ่ะ ทำไมยังเห็นติ่งเดียว
โอ้ยวง
เดินดีกว่า ไม่ทันแล้ว เฮ้ย skill ใหม่ว่ะ
มองไม่เห็นข้างหลังไอ้เหี้ย
เอา เฮ้ย
โอ้ยเอ้าค้าง
เอาขยับตัวไม่ได้
ทำไมวะ
มันเป็นจัง มันเป็นจังหวะมันต้องเป็นจังหวะทันทีที่ลงรถแล้วเรากด W ค้างไม่ไม่ไม่ไปไหนหรอกต้องแบบปล่อยแล้วกดอีกที
ว่าดอนั้น
เฮ้ย ตัวที่อ่ะ